ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมช่องของหนุ่มนาโพธิ์อยู่ในขณะนี้ครับผม แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม นี่หนุ่มนาโพก็จะได้มารีวิวกรงนกเขาใหญ่ครับ ก่อนส่งก่อนจัดส่ง ให้อาจารย์เพิ่นที่เพิ่นสั่งจองเข้ามาครับมื้อนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบครับ อ่ายี่สิบตุลาครับ ปีหกหกครับผม ครับ รอบนี้มีอยู่ห้าใบครับผม มีทรง ทรงเอียงครับ แล้วก็ทรงโอ่งสองใบทรงเอียงสามใบครับ เป็นของอาจารย์สามท่านครับผม สั่งที่เพิ่นสั่งเข้ามาครับ สั่งเข้ามาโดนแล้วล่ะครับ จนเพิ่นลืมแล้วครับ <laughs> โทรติดต่อถามไถ่กันครับผม มันก็ยากยากแหน่ครับช่วงนี้ ถึงหน้าเกี่ยวข้าวครับ ต้องตากข้าวแหน่ เกี่ยวข้าวแหน่ครับผม ก็เลยเป็นยุ่งยุ่งอยู่ครับ บ่ค่อยได้งานปานใดช่วง ครับ มีอยู่ห้าใบครับผม นี่จะเป็นรุ่น สิบหกนิ้ว กับสิบเจ็ดนิ้วครับ ครับ เอาละครับมาเบิ่งกันกับอาจารย์ท่านแรกครับ สั่งจองเข้ามาเป็นงานโครงเครือไม้ ทรงเอียงครับ พื้นสิบเจ็ดนิ้วครับผม ครับ รูปลักษณ์ก็ จะประมาณนี้ครับผม ครับ ไม้ประดู่ อ่า อ่า จะออกสีส้มๆนิดนึงครับ ครับ มีแป้น ครับผม มีแป้นให้ครับ พื้นสิบเจ็ดนิ้วครับ ทรงเอียงครับ งานโครงเครือไม้ งานโครงเครือไม้ครับผม ครับประมาณนี้ครับ ครับใบที่ ที่สองครับ ของอาจารย์เปลี่ยนจากทางโคราชครับ ใบที่สองครับผม เป็นทรงโอ่งครับ พื้นสิบเจ็ดนิ้วคือกันครับผม ค่อนข้างแต่จะไปทางใหญ่แล้วครับ ครับค่อนข้างจะไปทาง ใบใหญ่แล้วครับผมนี่ครับ ครับ เปลี่ยน ค้อนจับข้างในเรียบร้อยครับ ค้อนจับก็เป็น ไม้สะแก เครือเกี่ยวครับผม เครือธรรมชาติครับ งานคลาสสิกโล่งๆครับบ่ทึบ โล่งๆครับผม ครับของอาจารย์เปลี่ยนจากทางโคราชครับ มาสองใบครับ ครับท่านที่สามครับ ท่านที่สาม จาก สมุทรปราการครับของอาจารย์ กรดไกรศรีครับผมอาจารย์กรดไกรศรี นัดกันวันที่ยี่สิบมื้อนี้ครับผม จัดส่ง ถ้าเกินนั้นอาจารย์บ่รับเด้อว่าซั่น <laughs> ครับผมบ่เป็นหยังครับผมก็เร่งๆรีบให้ครับนอนตีสองตีสามครับเมื่อคืนนี้ ครับ มาลงสีให้มื้อเช้านี้ครับก็จะแห้งนี่แหละครับช่วงช่วงบ่าย ครับผมประมาณนี้ครับ ครับข้างบนก็ตักรูปแบบเก่าครับผม เป็นงานทรงโอ่ง โค้งหวายครับ งานทรงโอ่งโค้งหวายครับสิบหกนิ้วครับ เอ่ออาจจะบ่บ่ถึงสิบหกปานใดครับสิบห้าปลายๆครับเพราะว่าไม้ไม้สีผมเบิดแล้วครับต้องไป ดำเนินงานหาซื้อไม้มาใหม่อีกครับผม จะเฝืดยูริเทนแหน่เด้อครับช่วงแรกๆนี่ ก็เดี๋ยวบ่ได้เต็มที่ปานใดครับ ถ้าเรา เฮ็ดบ่ให้มันสมส่วนมันก็จะบ่เป็นตาเบิ่งครับผม มันก็เลยได้ส่ำนี้ครับ แต่ว่าค้อนข้างในแป้นข้างในเพิ่นก็โอเคอยู่ครับ ครับเพิ่นสั่งจองเข้ามาใบหนึ่งครับผม มาถึงท่านสุดท้ายครับท่านสุดท้ายเป็นงานโครงเครือไม้ ทรงเอียงครับ ทั้งสองใบครับผม ครับของอาจารย์สุภโชคครับจากปทุมธานีครับ สิบหกนิ้วครับ ครับผม ของข้างในประตูประเตอก็ยังเป็นของไม้ประดู่อยู่ครับช่วงนี้ ครับ อาจจะบ่สวยงามแรงปานใด ไปทางประดู่ส้มครับ ครับ ไปทางประดู่ส้ม ครับนี่ใบสุดท้ายครับของอาจารย์เพิ่น ครับ ครับ อ่าแป้นตัวนี้ออกจากออกสีแดงๆนิดนึงครับ จะ ดูดีกว่า สามสี่ใบครับผมพิเศษนี่ครับเพิ่นได้ เจอไม้ แก่นที่ อาจจะเป็นไม้แก่ครับ แก่จัดว่าจักครับผมก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นเป็นสีแปลกๆครับผม ออกคำๆไปแล้วครับครับทั้งหมดรอบนี้มีอยู่ห้าใบครับ สำหรับอาจารย์ท่านอื่นที่สั่งจองเข้ามาทั้งที่มัดจำและบ่ได้มัดจำถ้ายังรับสินค้าอยู่ อ่า ท่าแหน่เด้อครับ อาจจะช้าแหน่ เฮ็ดงานคนเดียวครับผม เบิดทุกอย่างทั้งกลึงทั้งหัว ทั้ง ทั้งหมดทั้งมวลครับ กว่าจะสร้างขึ้นมาได้เป็นรูปเป็นร่าง สร้างขึ้นมาได้เป็นกรงแต่ละใบก็บ่ยากปานใดครับ เว้ย ก็บ่ง่ายปานใดครับผม ต้องใช้เวลาแหน่ครับ ครับ สำหรับเบอร์โทร ก็ ติดต่องานกรงครับ ก็ เบอร์เก่าครับผม ศูนย์หกหนึ่ง แปดห้าสี่ แปดสองสองแปด ครับ ไอ ดี Line ก็ตามเบอร์โทรเลยครับ ทักแชตเข้ามาสอบถามกันได้ พูดคุยกันได้ครับผม พูดคุยกันได้ครับ ติดต่อเรื่องงานกรงหรือว่าจะเป็นพูดคุยกันเรื่อง นกเขาใหญ่ครับผม ครับ โทรเข้ามาเล่นมาคุยกันได้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มี เรื่องราวมีกรงมานำเสนอประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะถิ่มใต้ อ่า แปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้นะครับ สำหรับท่านที่ครับ อยากจะติดต่องานกรงเข้ามาครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อ่า คงจะได้เตรียมตัวไป ส่ง จัดส่งกรงให้เพิ่นล่ะครับ ใกล้ก่อนสิเขาสิเบิดเวลาก่อนทางไปรษณีย์ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ